อย่าหลงกลเขมร อย่าติดกับฮุนเซน มันวางกับดักให้คนไทยแตกความสามัคคีกัน เพราะฉะนั้นคนไทยทุกคนต้องหันมาให้ความร่วมมือกับรัฐบาลพรรคเพื่อไทย ในการต่อสู้กับกัมพูชา <laughs> โอ้โห แม่งหัวหมอชิบหายเพื่อไทยเนี่ย ยังจะมาเคลมเอาหน้าจะหาผลประโยชน์จากปัญหาที่ตัวเองนั่นแหละเป็นคนสร้างไว้ <laughs> ไม่อายจริงๆ ต้องบอกนะว่าคนไทยนะเราสามัคคีกันอยู่แล้ว เพราะที่ผ่านมาตั้งแต่เกิดเรื่องเกิดราวกับกัมพูชาน่ะ รัฐบาลเพื่อไทยไม่ว่าจะเป็นท่านนายก ไม่ว่าจะเป็นรัฐมนตรีกลาโหม ไม่ว่าจะเป็นรัฐมนตรีต่างประเทศ หรือคนไหนๆ มันก็เหมือนกับท่านรู้เห็นเป็นใจช่วยฮุนเซน กองทัพไทยอยากจะทำอะไรท่านก็ขัดขวางเอาไว้ กัมพูชาอยากจะทำอะไรท่านก็สนับสนุนเขา จนพวกเราคนไทยในทนไม่ไหว ที่คนไทยก่อนหน้านี้มีหลากหลายสี ตอนนี้กลับมารวมใจเป็นหนึ่งเดียวกัน ก็เพราะท่านนายก ก็เพราะพรรคเพื่อไทยนี่ไง รู้เห็นเป็นใจช่วยกัมพูชา คนไทยเราก็เลยหันมาสามัคคีต่อต้านท่าน แต่หลังจากนั้นน่ะ พวกโจรน่ะมันหักหลังกันเอง รับปากเขาไว้จะเอาบ่อน้ำมันเกาะกูดไปให้เขา ก็เอาไปให้ไม่ได้ นั่นต่างหากที่ทำให้ฮุนเซนเขาโกรธขึ้นมา เขาเลยบ้าเลือด เขาก็เลยเอาคลิปมาแฉ และในเนื้อหามันก็เห็นกันจะๆ ว่าท่านนายกไปสมยอมกับเขา ถึงขั้นบอกว่าอยากได้อะไรก็จะจัดให้ ส่วนพวกแม่ทัพไทยคนไหนเก่งๆ เนี่ย ฮุนเซนก็โกรธ ท่านก็บอกว่าอย่าไปฟังมันนะ นั่นเป็นคนอื่น นั่นเป็นศัตรูของพวกเรา <laughs> คิดได้ยังไง พวกเราคนไทยก็โกรธสิ ตอนนี้นะพวกเราคนไทยนะยิ่งสามัคคีกันกว่าเก่า และเราก็จะขอบคุณฮุนเซนด้วยนะ ที่ออกมาแฉความจริงเหล่านี้ นี่ถ้าไม่มีคลิปพวกนี้นะ คนไทยเราก็ไม่รู้ พรรคเพื่อไทยก็จะตีสองหน้า อ้างว่าเป็นรัฐบาลไทย แต่ไปรับใช้กัมพูชา ผลสุดท้ายดีไม่ดีนะ ประเทศไทยอาจจะพังทลายไป พ่ายแพ้ให้กัมพูชาได้ เพราะว่าพรรคเพื่อไทยนั่นแหละจะหาทางบั่นทอนกลั่นแกล้งต่างๆนานา หาทางสกัดขัดขวางประเทศไทยไว้ ไม่ให้สู้เขาได้ และสุดท้ายต้องขอบอกกับพี่น้องคนไทย ให้ทุกคนสบายใจครับ เราไม่มีทางแพ้กัมพูชาอยู่แล้วแหละ ไม่ว่าจะเป็นทางการทหารหรือทางเศรษฐกิจหรือทางไหน พวกเราสู้ได้ กองทัพไทยเหนือกว่ากองทัพกัมพูชาอย่างเทียบกันไม่ได้ ถ้าสู้กันเมื่อไหร่ กองทัพกัมพูชาจะล่มสลายไปในไม่กี่วัน เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ไม่ต้องห่วง กองทัพไทยเขาพร้อมอยู่แล้ว และในเรื่องเศรษฐกิจพวกเราก็ไม่ได้รับผลกระทบอะไร การปิดด่านไป การไม่ค้าขายกับกัมพูชา นั่นแหละจะบีบให้กัมพูชาพังออกมาจากข้างใน เศรษฐกิจกัมพูชาล่มสลาย คนข้างในนั่นแหละจะก่อจลาจล โค่นล้มฮุนเซน และที่สำคัญไปกว่านั้น ท่านฮุนเซนน่ะถูกสหรัฐอเมริกา ถูกทั่วโลกหมายหัวแล้ว นี่มันคือหัวหน้าใหญ่หมายเลข 1 ของแก๊งต้มตุ๋นระดับโลก เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องทำอะไรครับ อเมริกาจะมาล่าหัวฮุนเซนเอง หลิวจงอี้คนนี้แหละที่จะมาล่าหัวฮุนเซน เพราะฉะนั้นพวกเราสบายใจได้ พวกเราไม่ต้องทำอะไร ข้างในกัมพูชาจะเละออกมา ตัวผู้นำกัมพูชาจะถูกล่าหัว <laughs> สิ่งที่น่ากลัวสำหรับประเทศไทยมีได้ปัญหาเดียว นั่นก็คือพวกหนอนบ่อนไส้ ไอ้พวกไส้ศึกทั้งหลายที่อยู่ข้างในเราเนี่ยแหละ ที่พวกเราคนไทยเรียกว่านักการเมือง ที่พวกเราคนไทยอุตส่าห์มอบความไว้วางใจ มอบอำนาจให้ คนพวกนี้ไง ที่มันจะทำลายพวกเราจากข้างในเหมือนกัน